สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU สวัสดีทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้จะเอาหุ้นรายวันนำมาฝากนะคะ ลาวฮานอยมาเลนะคะ ก่อนจะไปดูไปฟังเดี๋ยวมาฟังคำเตือนจากช่องยูมารุมฮักนะUก่อนนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากของแต่ละประเทศ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางสูตรมีเข้ามีหลุดเสมอ ควรพิจารณาให้มากๆนะคะ ไม่อนุญาตให้วางลิงก์ใดๆใต้คลิปนะคะ ทุกคน ทำเพื่อเป็นคอนเทนต์ลงช่องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับลาวพัฒนาของพรุ่งนี้นะคะ ให้เด่นศูนย์ เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์สาม เจ็ดห้า เจ็ดหก ห้าหก สามเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าสาม ห้าศูนย์สาม หกเจ็ดห้า เก้าเจ็ดหก ศูนย์ห้าหก ห้าสามเก้าศูนย์ เก้าหกเจ็ดห้า หกห้าศูนย์สาม เด่นเก้าศูนย์นะคะ มาต่อกันที่ มาเลนะคะ มาเล เด่นเก้าสี่ เก้าสอง สี่สอง แปดเจ็ด แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง สองเก้าสี่ แปดเก้าสอง เจ็ดสี่สอง หนึ่งแปดเจ็ด เก้าแปดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเก้าสี่ เก้าหนึ่งแปดเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่สอง เด่นเก้าสี่นะคะ มาต่อกันที่ลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาให้เด่นเจ็ดหก เจ็ดเก้า หกเก้า สองหนึ่ง สองแปด หนึ่งแปด เก้าเจ็ดหก สองเจ็ดเก้า หนึ่งหกเก้า แปดสองหนึ่ง เจ็ดสองแปด หกหนึ่งแปด หนึ่งเก้าเจ็ดหก เจ็ดแปดสองหนึ่ง แปดหนึ่งหกเก้า เด่นเจ็ดหกนะคะ มาต่อกันที่ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เด่นเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง สองหนึ่ง สี่สาม สี่ศูนย์ สามศูนย์ หนึ่งเจ็ดสอง สี่เจ็ดหนึ่ง สามสองหนึ่ง ศูนย์สี่สาม เจ็ดสี่ศูนย์ สองสามศูนย์ สี่หนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดศูนย์สี่สาม ศูนย์สามสองหนึ่ง เด่นเจ็ดสองนะคะ มาต่อกันที่ ฮานอย พิเศษนะคะ เด่นเก้าสาม เก้าแปด สามแปด สี่สอง สี่ห้า สองห้า แปดเก้าสาม สี่เก้าแปด สองสามแปด ห้าสี่สอง เก้าสี่ห้า สามสองห้า สองแปดเก้าสาม เก้าห้าสี่สอง สี่สองสามแปด เด่นเก้าสามนะคะ มาต่อกันที่ ฮานอยปกตินะคะ ฮานอยปกติเด่นแปดสี่ แปดห้า สี่ห้า หกเจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าแปดสี่ หกแปดห้า เจ็ดสี่ห้า หนึ่งหกเจ็ด แปดหกหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง หกห้าแปดสี่ แปดหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่ห้า เด่นแปดสี่ ระวังเบิ้ลตองนะคะ ฮานอย วี ไอ พี ค่ะ เด่นศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง เจ็ดสอง แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง สองศูนย์เจ็ด แปดศูนย์สอง เก้าเจ็ดสอง หนึ่งแปดเก้า ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่ง เก้าสองศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เด่นศูนย์เจ็ดนะคะ ก็ครบแล้วขอให้ทุกคน โชคดี เฮงๆ ปังๆ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ